ส่วนความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากผู้นำของรัสเซียนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องของเหตุจลาจลที่เกิดขึ้นที่มีการบุกจับตัวชาวยิวในสนามบินมหัชกาลาโดยผู้นำของรัสเซียนั้นระบุครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการสร้างสถานการณ์ของชาติตะวันตกและยูเครนเพื่อที่จะปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบและครอบงำโลกต่อไปครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้ออกแถลงการณ์เป็นครั้งแรกถึงสถานการณ์เหตุจลาจลที่เกิดขึ้นภายในสนามบินเมืองมาฮัชกาลาภูมิภาคดาเกสถานเพื่อล่าตัวชาวยิวและชาวอิสราเอลมาทำร้ายเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับชาวปาเลสไตน์ โดยได้ระบุว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของชาติตะวันตกซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงสหรัฐและยูเครนที่ต้องการปลุกปั่นความวุ่นวายในสังคมโลกเพื่อครอบงำโลกนี้ต่อไปและป้องกันไม่ให้โลกเกิดขั้วใหม่ขึ้นมาแทนที่นำโดยรัสเซีย หลังจากที่ผู้นำรัสเซียได้ออกแถลงการณ์ฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของผู้นำรัสเซียโดยชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากแถลงการณ์นั้นเป็นคำพูดที่ไร้สาระและการกระทำที่เกิดขึ้นก็อยู่ในดินแดนปกครองของรัสเซียเองแต่ผู้นำกลับโทษประเทศอื่น